ที่ช่วงนี้อากาศดีอาจจะไปท่องเที่ยวจองที่พักก็ระวังกันด้วยนะฮะ คือคุณพี่ท่านนี้เนี่ยจองที่พักที่เชียงดาว
ค่ะ
จองล่วงหน้าสองเดือน
อืม
พอไปถึงเขาบอกว่าที่พักมันถูกรื้อไปแล้วครับ ให้ไปพักอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งมันก็เต็ม สืบไปสืบมาไม่ได้ถูกรื้อ แต่เป็นการรับจองซ้อนกัน มีคลิปมาให้ดูเลยฮะ
จองไว้สองเดือน จ่ายตังค์ล่วงหน้าแล้ว จ่ายตังค์ครบทุกอย่าง ตอนนี้เดินทางมาโทรมาบอก
แจ้งเมื่อเช้า
ที่พักโดนรื้อครับ ห้องลูกค้าไม่ได้ ดูไว้ครับ ดูไว้ทำถูกไหมครับอย่างนี้ เป็นเด็กเล่นของเล่นเลย เงินก็จ่าย อยู่ดีบอกที่พักโดนรื้อครับ ดูไว้ครับ นี่นะครับ
เออคุณผู้ชม
จองไว้สองเดือน
ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะรู้สึกอย่างไร ขับรถไปถึงบอกที่พักโดนรื้อ
อืม
ไปที่พักข้างๆแล้วกัน เอาที่พักข้างๆมันก็เต็มแล้วไง
ค่ะ
ก็เลยพอกลับมาคุณผู้ชมมันมีอีกคลิปหนึ่ง คืออีกคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงการเจรจาและแต่ว่าจะไม่มีเสียง สืบเนื่องจากคนที่โดนเหมือนกันเนี่ย เขาแอบถ่ายไว้ให้ เอาทีมงานเราเอาอีกคลิปหนึ่งขึ้นมาสิ นี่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 ผู้เสียหาย ก็เห็นอยู่เนี่ยไหนบอกโดนรื้อไง เห็นอยู่เนี่ยก็มันยังอยู่ถามไปถามมาที่พักก็เลยยอมรับขอโทษจริง จองซ้อนกัน
อืม
จองซ้อนกันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องให้พี่ไปหาที่พักที่อื่นโอ้โหถ้าเราโดนอย่างนี้เราจะรู้สึกอย่างไร ทีมข่าวโทรไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปคือคุณสุรศักดิ์คุณสุรศักดิ์เนี่ยให้แชทมาให้ดูด้วยไอ้แชทแรกๆนี่โอ้โหอย่างดีเลยสอบถามนะคะห้องว่างไหมคือฝั่งของคุณสุรศักดิ์และครอบครัวเนี่ยถามไปอธิบายมาอย่างดีเลยที่พักดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะโอนมาเลยยอดจองจองไป สองพันเจ็ดร้อย ปรากฏไปแชทหน้าที่สี่ อยู่ดีๆ ทางที่พักติดต่อมาบอกลูกค้าครับเมื่อวานโทรหาทั้งวันไม่ติดเลยนะฮะ จะมาบอกว่าตอนนี้ที่พักไม่มีแล้วเฮ้ย ที่พักไม่มีแล้วจะให้ไปพักที่พักข้างๆ จนที่สุดเนี่ยฮะช่วงท้ายลูกค้าเขาวีน เราจองล่วงหน้าสองเดือนคุณมาบอกที่พักไม่มีได้ยังไง ก็เลยจะคืนเงินเอาแชทหน้าถัดไป แล้วสรุปที่สุดก็มีการโอนเงินคืนกันแต่ตัวเขาอะ ไปถึงแล้ว
เอ่อก็คือเลยนะครับผมผมจองที่พักไว้ล่วงหน้าสองเดือนนะครับก็คือจ่ายตังค์เต็มจำนวนที่ผมอยู่เชียงใหม่แล้วครับเขาไลน์มาว่าห้องพักของลูกค้าครับตอนนี้หลังเล็กไม่มีแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับเขาแจ้งว่าที่พักโดนรื้ออะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงที่พักอะครับก็มันก็ไม่ได้มีหลังไหนรื้อครับคือที่พักพักเต็มหมดคือเขารับจองซ้อนครับประมาณเนี้ยก็คือคนโดนเยอะมากพี่ไอ้เงินเขาคืนอยู่แล้วครับแต่คือเรามันเสียความรู้สึกไงพี่ไม่มีคำขอโทษเลยครับจากเจ้าของพูดจาไม่ดีด้วยครับถ้าลูกค้าไม่พอใจก็เอาตังค์คืนไปแล้วก็ไปพักที่อื่นอะไรประมาณนี้เลยครับไม่ไม่อยากให้เกิดแบบแบบนี้กับใครอีกอะบางคนเขาขับรถไปไกลจะไปพักผ่อนจะไปมาเจอแบบนี้มันมันแย่ครับพี่
นั่นแหละฮะมันก็จบลงแบบนี้ก็เลยทำคลิปมารีวิวให้ดูกันซะเลย
แล้วคนก็อวยพรเต็มเลยนะคะ
อืม
อ้างว่าที่พักโดนรื้อ คนก็เลยอวยพรว่าระวังอ้างอย่างนี้เดี๋ยวจะโดนรื้อจริงๆ
ขอให้โดนรื้อว่าอย่างนั้น